สวัสดีครับ EP ที่ 17 นะครับ นะครับ ผมนำซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกข้างนะครับ กรุทุ่งเศรษฐีนะครับ หรือกรุลานทุ่ง พระดูง่ายดีนะครับ พี่ดูหู สังเกตดูหูนะครับ หูฝั่งนี้จะยาวเห็นไหม ฝั่งนี้จะสั้นนะครับ พระล้างมาพระยังดูแบบดูง่ายเลยนะครับ ดูครับ ดูว่านมะขาม หรือเขาเรียกว่าดอกมะขาม หรือแร่มะขามนี่แหละครับ อันนี้พระล้างมาจริงนะ เจ้าของบอกเคยมีบัตรสมาคม ใบสมาคมนะครับ นะ แต่ว่าน้ำมันท่วมหายไปหมดเลยนะครับ พระนี่ก็น่าจะโดนแช่น้ำมาด้วยนี่ ผมจะลองลงกล้องให้ดูแล้วกันนะครับ ดูความคมนะ ดูเนี่ย ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ชิ้นนี้นะครับ แต่ติดอยู่ที่ราคาอย่างเดียวนะ ติดอยู่ที่ราคาอย่างเดียวครับ พี่ๆ FC นี่ครับ เอาแบบเปิดไวๆ เลย ผมเอา 7,000 แล้วกันนะครับ 7,000 บาทครับ นี่ครับ ถ้าชอบโทรมา 0984430553 นะครับ นี่คือพระบ้านเลย ไม่เคยลงเลยนะครับ นี่เพิ่งไลฟ์นะครับ ในหน้าเฟซเมื่อคืนนะครับ นี่ครับ เอา 7,000 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ